โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ RT Channel กันในอีกหนึ่งคลิปหายไปประมาณ1สัปดาห์ไปเล่นน้ำสงกรานต์มาไม่มีอะไรมากแค่นั้นแหละฮะ ไม่ได้มีภารกิจอะไรเลย มา เข้าเรื่องเลยกัน ต้อนรับเข้าสู่เกม Ark ด้วยครับ ก็เล่นอยู่เกมเดียวอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวปรับเป็นคนธรรมดาก่อน ก็คลิปนี้ครับผมตั้งใจว่าผมจะพยายามทำตัวเองให้เข้าสู่ยุคเหล็กนั่นก็คือ จะทำอะไรที่เกี่ยวกับเหล็ก ซึ่งตอนนี้ก็มีแล้วนั่นก็คือมี pickaxe อันเนี้ย metal pick เนี่ย สำหรับขุดเป็นเหล็กแล้ว ขวานก็เป็นเหล็กแล้ว ทีนี้วันนี้เราจะทำชุดเกราะกัน แล้วก็ จะพยายามเดินหน้าในการทำอุปกรณ์ทุกอย่างที่มันเป็นเหล็กนั่นเองนะฮะ สถานที่ฟาร์มเหล็กไปดูก่อนเลย เดี๋ยวดับไฟก่อน เช้าแล้ว ไม่เปลืองปืน นี่เลยตั้งแต่ได้เจ้าตัวนี้มานี่การฟาร์มเหล็กทำง่ายขึ้นเยอะครับ สถานที่ฟาร์มเหล็กก็นู่นเลยครับภูเขาสูงสูง ยิ่งสูงยิ่งหนาวเหล็กยิ่งเยอะครับ ไปบนนู้นเลยนู่นนู่น ผมตั้งแคมป์ไว้บนนู้นแล้วครับ บินขึ้นไปบินขึ้นไปคือถ้าเกิดว่าไม่มีตัวไหนที่มันบินได้นะครับ เดินก็ ตายอ่ะ ลากเลือด ดีไม่ดีอาจจะโดนไอ้พวกที่อยู่ตาม ตีนเขาคาบไปรับประทานนะซะก่อน รู้สึกว่าผมจะเจอ T-Rex Alpha อีกตัวแล้วนะฮะ ด้วยความที่ไอ้นกที่ผมขี่ตัวนี้เลเวลมันยังน้อยอยู่นะ มันต้องแวะพักบ้าง เพราะว่า stamina มันต่ำนะครับเบรกก่อนเบรก หมับ โอเค เดิน ให้ stamina ขึ้นก่อน แถวนี้อันตรายนะครับ มองซ้ายมองขวาให้ดี เห็นไหม มีนกเหยี่ยวด้วย โอเค เต็มแล้ว บิน ผมว่าผมเห็นมันจริงๆนะ Alpha T-Rex อะนั่นไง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 แม่งตัวแดงเถือกเลย แม่งซูเปอร์ไซย่าอย่าไปยุ่งกับมันครับ ไอ้พวกนกเหยี่ยวพวกนี้ก็ไม่น่ายุ่งเหมือนกันอ้าวมีค้างค้างค้างเอ้ย อากาศบนภูเขานี่หนาวนะครับ ยังไงก็เตรียมตัวกันมาให้ดี ซึ่งผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยแล้วกูจะบอกคนอื่นทำไมวะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกหน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียว ฮึบฮึบนี่ไงเหล็กลืม จอด ขุดเหล็กก็ต้องใช้นี้ครับ ใช้ pick ไม่ใช่หมูนะ pickaxe เนี่ย แล้วก็ตั้งเตาเรียบร้อยครับ เตานี้สำหรับหลอมเหล็กนะฮะ เอาไม้มาป่ะวะ เนี่ย เราจะต้องเอา metal อย่างเงี้ยครับ เวลาเราขุดเราจะได้ metal มา แล้วก็เอามาเผา เผาแล้วมันก็จะได้เป็น metal อ่านว่าอะไรไม่รู้ ช่างแม่ง <laughs> อ่ะ ใส่ไม้เข้าไป แล้วก็ไปหาเหล็ก เหล็ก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 เนี่ยก้อนสีทองทองเนี่ยครับ ขุดเข้าไปจึกนั่นไงได้มาแล้ว ได้ metal มาแล้ว stone ไม่เอา เอาแต่ metal ขุดเข้าไปขุดขุดขุด ซึ่งตอนนี้ผมเล่นคนเดียวครับเพราะฉะนั้นเหล็กในเกาะนี้ทั้งหมดเป็นของผมผมไม่รีบไม่ต้องแย่งกับใคร ใครที่เล่นที่เป็นเซิร์ฟเวอร์รวมเล่นหลายๆคนก็ต้อง แย่งกันหน่อยแล้วกันครับ พอเราได้ประมาณนี้มาก็ เอาไปเผา มับ จุดไฟ ใส่เหล็กเข้าไป พอมันเผาไปสักพักตอนนี้มี20นะเดี๋ยวเรารอดูกัน นี่เราเหล็กแท่งพวกนี้นะครับ20อันนี้ไม่เอาเดี๋ยวแยกทิ้งหน่อย แยกทิ้งหน่อยทำไมต้องเหน่อด้วยแม่ drop ทิ้งไปไม่ใช้เกะกะ รอมันเผาสักครู่ครับผมตั้งไว้2เตาเพราะกะว่าถ้าเดี๋ยวว่างๆจะมา ฟาร์มให้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะรู้สึกว่าเราต้องใช้เหล็กเยอะมากๆในการทำบ้านทำชุดทำทุกอย่างครับปืนใช้เหล็กหมดต่อไปนี้ เราจบยุคหินละยุคไม้ยุคหินพอ เข้าสู่ยุคเหล็กเนี่ยฮะขึ้นมาเป็น21แล้วมันก็จะหายไปประมาณนี้วิธีการฟาร์มเหล็ก ชึบเราก็เก็บมาไปจริงๆผม craft ที่โต๊ะนี้ก็ได้นะแต่ผมอยากกลับไป craft ที่ฐานทัพเรา ไปไวๆลูกพ่ออินลง โอ้พระอาทิตย์ขึ้นสวยงามอร่ามตามาก บ้านอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะ น่าจะนั่นแหละแถวๆป่าทึบๆ ผมอยากได้ไอ้ตัวนกตัวใหญ่นั้นมากเลยอะเพราะมันใส่แพลตฟอร์มได้ แพลตฟอร์มก็คือเหมือนเป็นกระดานเหล็กอะครับทำให้สามารถสร้างอะไรบนหลังมันได้ โอ้โห Alpha T-Rex อยากได้อะ มีคนบอกผมใต้คลิปว่ามันจับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเก่งกว่าตัวอื่นผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมี mod อะไรทำให้จับได้หรือเปล่านะ อันนี้คือพูดในทางที่ผมไม่ได้ไปศึกษาคนอื่นเขาเล่นเลยนะผมเล่นช้า ย้ำอีกที ห่างหายไปนานเอ้ยลืมพัก เหมือนเหนื่อย ตัวอะไรวะตัวอะไรข้างล่างวะนะ เดี๋ยวอะไรมันใกล้ไล่กัดกันอยู่ ขาวๆคาโน่ป่ะน่าจะเป็นคาโน่นะครับ หนึ่งตัว ผมอยากได้อยู่พอดีนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาไป กลับบ้านก่อน ฟ้าสว่างเต็มที่ นี่แหละนี่แหละในแถวพุ่มไม้นี่แหละบ้านเราอยู่ตรงนี้ อ้อยอ้อยอ้าวอยู่ไหนวะ ข้างหน้าข้างหน้า ถึงแล้ว เย่กลับมา ชึบ landing หลังจากได้เหล็กมาแล้วเราก็ถึงเวลาทำชุดเกราะเหล็กกันดีกว่า มับเขาให้ เอาเหล็กใส่เข้าไปตอนนี้ก็มี80กว่าอันแล้วครับที่ทำไว้นะ Armor Metal นี่ไงหมวกเหล็ก หนึ่ง ถุงมือเหล็ก รองเท้า เกราะ กางเกง แล้วก็ไม่ลืมทำหมวกเหล็กให้กับเจคองกี้ด้วยหนึ่งอัน แล้วก็รอ ได้ละได้ละ พอว่าวะเหล็กพอเด็ผมเท ครบแล้ว ชึบ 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 โอเคได้ครบแล้วเดี๋ยวหมดงาน ได้แล้วครบแล้วไปให้ นี่เจ๊เป็นหมวกเจ๊อันเก่าน่าเบื่อ อันเก่าไม่เฟี้ยวละเอาอันใหม่อันใหม่ ไหนวะ ฮึบ โบ๊ะเข้าให้ โอ้โห ยังเท่ เราใส่มั่งเราใส่มั่ง ปึ๊บ นี่แน่ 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 นี่ อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ใส่กางเกงเหรอวะ กางเกง ครบ ขอดูดิ หน้าตาแม่งโรคจิตยังไงไม่รู้ทำไมใส่หมวกแล้วมันเป็นอย่างนี้ตาโผล่มาข้างเดียว ทีนี้เราก็ได้เกาะเหล็กมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่พอแค่นี้เกาะเหล็กมันไม่ค่อยมีสีสัน เราจะต้อง ย้อมสีมันก่อน ซึ่งวิธีการย้อมสีต้องใช้อันนี้นะครับไอ้ cooking pot นี่นะ แล้วก็ใส่นี่ใส่ถ่านเข้าไป ถุงน้ำที่มีน้ำอยู่ด้วยอันนี้ผมทำไปแล้วสีหนึ่งสีแดง แล้วก็ พวกเบอร์รี่ทั้งหลายนะฮะมันจะมีสูตรอยู่ผมก็จำไม่ค่อยได้เดี๋ยวจำได้สองสีสีแดงกับสีดำซึ่งเป็นสีที่ผมจะทำนะ อย่างแรกเดี๋ยวเติมน้ำก่อน เติมน้ำชึบ กดกินเข้าไปแหละเดี๋ยวมันก็มีน้ำอยู่เอง แล้วก็ถ้าอยากได้สีแดงต้องใช้เบอร์รี่สีแดงนะครับ15ชิ้น ถ้าจะเกิดอยากได้สีดำก็ใช้เบอร์รี่ดำ15ชิ้นเหมือนกันนะอันนี้คือสูตรที่ผมจำได้นะจริงๆมันก็มีสีอื่นอีกละ ซึ่งอยากได้เบอร์รี่ผมฝากไว้ใน นี่ไอหมอนี่เพียบ เบอร์รี่ดำมาเบอร์รี่แดงมา เดี๋ยวผมเลือกไว้เอาอะไรวะ เอา stamina แล้วกัน โอเค ทีนี้เราเอาทุกอย่างไปใส่ใน cooking pot ของเรา อย่าลืมไม้ด้วยนะครับซึ่งเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็เอาสีอะไรก่อนดีวะสีแดงก่อนแล้วกันสีแดงเข้าไป สีแดงมันจะเป็นอะไรนี้เป็นอันนี้นะ ใส่น้ำเข้าไป1ถุงที่มีน้ำ จุดไฟ โอ้ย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 เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยใกล้ไป โดนไฟไหม้ โอ้กูนี่ฉลาดจริงๆเลย ดูที่ได้ยังได้มาแล้วเห็นไหม น้ำหมดไปถุงหนึ่ง ได้สีมา10นะครับทีนี้เอาออก เอาน้ำใส่ถุงหนึ่งตรงไหนมีน้ำวะ มีน้ำอยู่นี่ มัฟเข้าให้แล้วก็เบอร์รี่ดำ แล้วก็รอเหมือนเดิม ครบไหมทานอยู่โอเค ก็รอสักครู่เดี๋ยวเราไปเติมน้ำหน่อยดีกว่า เผื่อไม่พอ ก็กด use item ไปกินน้ำไปด้วยในตัว หิวหิวหิว กินเนื้อหน่อย ทำไมหน้ากากมันผิดหน้าไม่มิดวะ แหว่งแหว่งชอบคน โอ้โหรู้สึกว่าสีเสื้อนี่สะท้อนแสงแดดจริงๆ อ่ะได้ยัง นี่ไงได้สีมาแล้ว5เอาเก็บมาก่อนสีดำ5สีแดง10นะ ขออีกอันแล้วกันเอาสีดำนี่แหละ โอเคทีนี้ มาถึงเวลาย้อม มันก็กดยังไงวะ สีดำ ย้อมหมวกแล้วกันลากเข้าไปที่หมวกนี้คลิป มันก็จะมีให้เลือกนะว่าจะให้ดำตรงไหน ตรงไหนบ้างวะ ดำตรงปากดำข้างหลังเหรอ ตรงนี้ ข้างบนเลย เอาดำหรือแดงดีวะ ดำแล้วกัน หัวแดง ตัดสินใจไม่ถูกอีกเอาเข้าไป ปากดำปากดำ คลิปเข้าไป ทีนี้สีแดงสีแดงตรงนี้ หัวแดงหัวแดง ก็ ปาดเข้าไปแล้วตรงนี้ ไอ้ตรงข้างหลังเนี่ย ข้างหลังนี่ก็สีดำแล้วกัน อ๋อเราย้อมดำแล้วเหรอ นี่ไงนี่ไง คลิปเข้าให้ ก็เป็นอันเรียบร้อย หัวเราก็ได้แล้วสีแดงดำ <laughs> แต่ทำไมสีมันเป็นอย่างนี้วะ ทีนี้ชุดมั่งชุด รู้สึกสีดำเราจะไม่พอว่ะ หยิบเพิ่มหยิบเพิ่ม มาปาดต่อ สีดำสีดำ ไปที่เสื้อนะฮะ สีดำนะครับ ดำตรงนี้ ดำตรงไหน อย่าหมุนดิ อันแรกตรงนี้ดำ เดี๋ยวผมจะพยายามสลับดำแดง เอา ข้างหน้าสีแดงดีกว่านี่ตรงนี้สีแดง ใส่ไป <laughs> เอ้ย กูไม่มีความรู้ทางด้านศิลปะเลยเนี่ย แดงดีอยู่แล้วไม่เอา ดำตรงขอบอ่ะ ดำข้างใน ดำข้างบน อ่ะ ฟาดเข้าให้ ต่อไปก็ดำอีก ไอ้ตรงที่เป็นหนังดำไป มั่วแล้ว <laughs> มั่วแต่มันเว้ย สีแดงสีแดง ตรงไหนแดงได้อีก นี่ตรงนี้แดง ใส่เข้าไป แล้วก็ ดำอีกรอบ เฮ้ยอย่างนี้ก็เท่ว่ะ สรุปมั่ว <laughs> แล้วตรงข้างล่างมันอ่ะไม่ดำหมดไม่เอา ตรงนี้ดำตรงนี้ดำ แดงแค่นั้นพอ อ่ะ เสร็จอีกหนึ่งชิ้น <laughs> แม่งโง่ชิบเองเลย อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป เป็นกางเกงกางเกง กางเกงก็ เดี๋ยวดิ สรุปกูจะดำจะแดงวะเนี่ย อ่ะอย่างนี้แหละ ชิ้นที่สอง ไหนไหนมันดำตรงไหน อ๋อมันดำให้สายคาดอ่ะไป แดงอ่ะ ไม่เอาสิสีดำดีกว่าถ้าอย่างนี้ เอาดำอยู่แล้วดำอยู่แล้วไม่เอาไม่เอาแล้วบ่นอะไรวะเนี่ย <laughs> เอางี้แหละ อีกหนึ่งชิ้น มั่วมั่วสุดๆต่อไปก็ถุงมือ สีจะหมด สีจะหมดไปเติมน้ำก่อนดีกว่า แป๊บนะ กรอกน้ำแป๊บอยากได้สีดำอีก ปึ๊บ กรอกน้ำเพิ่มเอาน้ำมา เนี่ยชุดเกราะเริ่มมีสีสัน รู้สึกว่าข้างหลังกางเกงมันไม่ได้ทานะเนี่ย ใส่ไป เอาน้ำใส่ ใส่สองอันเลย ทีนี้ระบายสีกันต่อ มาดูที่สีดำ เมื่อกี้กางเกงรู้สึกมันจะมีจุดหนึ่งนะเนี่ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง หรือเป็นแดงดี ไม่เอา นี่อย่างนี้อย่างนี้ ปึ๊บ เหลืออีกสองชิ้น รองเท้า รองเท้าแดง อย่างนั้นเลย แล้วก็ตรงนี้ล่ะ อ๋อมันดำอยู่แล้ว ไม่จำเป็น ตามนั้น สุดท้าย มับเข้าให้ ถุงมือ ก็แดงแล้วสรุปกลายเป็นสีแดงไปแล้วสีหลัก ตรงนี้มันอะไรวะ ตรงข้อมือเหรอ อึ๊บ อึ๊บ เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วทั้งตัวประมาณนี้แหละ ไหนดูดิ <laughs> โอ้โห โอเค เท่ มั้ง ทีนี้ เหลืออีกสี เหลืออีกสีทำให้เจ๊มั่ง ทำให้เจ๊มั่ง เหลือสีอยู่ เหลือสีอยู่ ไปเลย อ้าว ไม่ได้เหรอ เอามาก่อน <laughs> จะทำให้ สีแดง จัดไป ปึ๊บ นั่นแหละ อย่างนั้น อย่าง อันนี้ทิ้งไปเลย ไม่เอา เท่ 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 เรียบร้อย ทีนี้เราไปเปรี้ยวดีกว่า ไปลองดูดิว่าชุดเกราะมันหนาขนาดไหน เฮ้ย ผมอยากรู้มานานแล้วว่าไอ้รังบีเวอร์เนี่ยมันคืออะไร ผมว่ามันน่าจะเป็นรังบีเวอร์แหละ แต่ไม่เคยกดดูเลย อ่ะ มาลองดูกันพร้อมกัน ใจแอนบีเวอร์แดม อ่านถูกป่ะไม่รู้อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ซีเมนต์เป็นร้อย อันนี้อะไรอ่ะ มุก มีมุก มีไม้ มีเห็ดแลด้วย เก็บได้ไหมอ่ะ อ้าว เวน น้ำหนักเกิน เอาอะไรทิ้งอ่ะ เกินขนาดไหนเนี่ย มันก็เดินไม่ได้เลยนะ เอาอะไรทิ้งดีวะ ไม้ไม่เอา ไม้ทิ้งไป เอาซีเมนต์ไว้ โอ้โห งามมาก โอ้นี่คุ้มสุดๆเลยเนี่ย ไม้ไม่เอา กินอาหารหน่อย อยู่ละ โอ้โห ได้ซีเมนต์เยอะมาก เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวต้องใช้ เดี๋ยวต้องใช้ในอนาคตต้องใช้แน่ๆ ขออนุญาตเก็บซีเมนต์สักครู่ ฝากไว้ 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 เห็ดฝากไว้ด้วยก็ได้ นี่ไม่เอาแล้ว ใช้ โยนทิ้ง โยนทิ้ง อันนี้ก็ทิ้ง ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยว ดับไฟก่อน รู้สึกว่าสีจะได้แล้วนะ เราต้องการเสบียง เดี๋ยวเราออกไปเปรี้ยวกัน ไปทดลองชุดเกราะอันใหม่ซะหน่อย โอ้โห มีอีกเพียบเลยอ่ะ ไอ้รังบีเวอร์อ่ะ อย่าบอกนะว่าทุกรังได้ของอย่างนั้นหมดเลย ขอเช็คหน่อย เฮ้ย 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 ปลา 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 โอ้ย แต่ไม่กลัวครับ ไม่กลัวเท่าไหร่ครับ ไม่เจ็บครับ เกาะหนาครับ ไม่เจ็บครับ ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ นี่นะห้าวเหรอ ห้าวเหรอ ปิรันย่า นี่แน่ นี่แน่ เอาเนื้อมา เอาเนื้อมา เราไปเปรี้ยวตัวไหนดี บินมาดีกว่า เดี๋ยวขอเช็คอันนี้อีกรังก่อน โอ้ถ้าได้เยอะขนาดนี้นี่ หวานเลยนะ โอ้โห คือไม่ต้องทำซีเมนต์แล้วนะเนี่ย ผมสามารถเก็บได้ในฐานทัพผมเลยเนี่ย โอ้ยมีดอกไม้แรด้วยอ่ะ แถวนี้มี โอ้ย เฮ้ย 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 มันไม่กัดไม่ใช่เหรอ หรือมันหวงรังวะ เอ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็นดิ ใจเย็น อุ้ย 3ตัวเนี่ย ไม่เอา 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 คือผมไม่ใช่ว่ากลัวนะ ผมว่าผมสู้ได้นะ แต่ว่าผมอยากเอามันไว้อะ ถ้าเกิดว่ามันสร้างซีเมนต์ได้อย่างเงี้ย หมับหนีเลย <laughs> ตามมาไหม โอเค ปล่อยมันอยู่ตามธรรมชาตินี่กี่รังวะเนี่ย 1รัง 2รัง 3รัง นี่ มันเอาเรื่องเว้ย เข้าใกล้รังมันแล้วมันเอาเรื่องเลย ปล่อยไว้อย่างนี้ดีกว่า เอาไว้เก็บซีเมนต์ สบายแล้ว นี่ความรู้ใหม่ผมเลยนะเนี่ยว่าไอ้พวกรังบีเวอร์นี่ เป็นจุดเอาไว้เก็บซีเมนต์อย่างดีได้ที่เป็นร้อยอ่ะ สบายอ่ะ ในอนาคตผมก็คิดว่าใกล้จะถึงเวลาลงน้ำแล้วครับ ไอ้ตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม นอนแอ่งแมง เดี๋ยวหาหวดตัวอะไรซะหน่อย เอาผมตั้งก่อน เผื่อหวดแล้วต้องวงต้องวิ่ง ปึ๊บ ก็ตามเรามาตลอดนะ แต่ แพสซีฟไปนะ โอเค ไม่ต้องสู้ เดี๋ยวเราลุยเอง เลเวลขึ้นหรือเปล่า ขออัพหน่อย พอยังไม่ขึ้น ไม่เป็นไร อ่ะ หวดตัวอะไรกันดี อยากบวกกับแรปเตอร์ ไอ้นี่เลย ไอ้นี่แหละ ดูดิว่าเกาะอันนี้มันจะไหวไหม ถ้าจะลุยกับแรปเตอร์ ขอแบบตัวตัวนะ ขอแบบตัวตัวนะ เมื่อกี้ผมเห็นแรปเตอร์ นี่ไง เอาดิ เลเวล6 2ตัว มาดิ มาดิ โอ้ย 2ตัวเลย มาดิ โอ้โห เกาะ เกาะ เกาะไหวไหม เสร็จไปหนึ่ง เกาะ ไหวเว้ย ไม่กลัวแล้ว แรปเตอร์ เลือดลดไปนิดเดียวเอง ชิวๆ ขอเนื้อเลย เอาละครับ ถึงเวลายุคเหล็กจะครองเกาะแล้ว เดี๋ยวว่างๆทำปืนเนี่ย จะสอย ทีเล็กอัลฟา เอ้ย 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 เดี๋ยวดิ ตั้งตัวก่อน มา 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 เลเวล2 กลัวเหรอกลัวเหรอ นี่ไง นี่แน่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค ขอเนื้อก่อน ช่างมาเถอะ ปึ๊บ ไปดูที่อื่น raptor สู้ได้ครับ สบายสบาย ชุดเกราะเสียหาย โอ้ เสียหายเยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไร เรามีที่ฟาร์มเหล็ก โอ้โห มันยังอยู่ มันยังอยู่ ผมว่าเกราะเหล็กก็คงเอาไม่อยู่ถ้าเจอไอ้เนี่ย เพราะฉะนั้นเราไม่เสี่ยง กลับบ้านกันดีกว่า มีตัวไหนให้หวดอีกไหม ขออีกสักตัว คาโน่ก็ดีอะ มีไหม มีไหม raptor ไม่กลัวแล้ว ไม่มีเลยฮะ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย แถวนี้ไม่ค่อยมีสัตว์ดุร้ายนะ ส่วนคนทุกท่านที่ ขอให้ผมไปจับทีเล็ก ผมก็ขอบ้างนะครับว่า รอสักครู่เพราะว่าตอนนี้เลเวลผมยังไม่ถึงนะครับ ผมยังทำ อานขี่ทีเล็กไม่ได้นะครับ รู้สึกว่ามันต้องเลเวล 65 มั้ง อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมไปจับอะไรอย่างอื่นก่อนที่ไม่ใช่ทีเล็กก่อนแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้จับมาก็ขี่ไม่ได้นะ ขอกินอาหารนิดนึง โอเค ไอ้นี่ก็เลี้ยงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวอนาคตเจอกันแน่ ผมมาจับแน่ๆ ไล่ไปทีละ step นะ ตอนนี้ไม่น่าจะไหว เดี๋ยวรอมีปืนยาสลบก่อน ตอนนี้เอาหน้ามายิงไม่รู้เฮียก็จะสลบหรือเปล่า ผมอยากรู้ว่าคาโน่เนี่ยมันจับได้เปล่า ยกได้ไหมโอ้ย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 เดี๋ยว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  โฉบลงไปซะตกใจเชียว สองตัวเลย raptor อะ raptor raptor อ้าว เอ้ย โอ้โหมีเอียงมีเอียง เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวไม่ไหว stamina จะหมด โอ้โห ตรงนั้นดุเดือดมากครับ ทีลงทีเล็กลืมเลยทีเดียว อย่าไปยุ่งกับพวกมันเลย ปล่อยให้มันปาร์ตี้กันไป ไหนไหนขอบวกสักตัวดี แหมได้ก่อเหล็กมานี่ห้าวได้เยอะเลยนะเนี่ย ไม่มีตัวอะไรให้บวกเลยว่ะ กลับบ้านดีกว่า ขอสักตัว ขอสักตัว อยากบู๊กับคาโน่มากเลยตอนนี้ มีไหม เวลาไม่ต้องการนี่มาบ่อยเหลือเกิน พักสักครู่ เฮ้ย เก็บ airdrop airdrop ปึ๊บ เก็บได้ยัง ได้ มีอะไรให้มั่ง อะไรวะ น่าจะเป็นกำแพงเหล็กหรือว่าหลังคาเหล็กอะไรประมาณนี้แหละเก็บบูปินเอา ลงมาดิ จะขี่ไม่ได้ ปึ๊บ นี่ผมอยากใส่กอเหล็กบวกคาโน่เนี่ยผมอยากรู้ว่าคาโน่มันทำร้ายเราได้มากไหม มาเร็วมาเร็ว สักตัว คาโน่ไม่มาบวกทีเล็กเลยไหม <laughs> น่าจะไม่รอด เซเบอร์ทูธ เซเบอร์ทูธเหรอ เซเบอร์ทูธก็น่าลองนะ มา ลองบวกเซเบอร์ทูธดู มา มา เฮ้ย raptor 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 เซเบอร์ทูธมาคู่ เอาดิ เอา เสร็จไปหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เกาะไม่แตกก็ลุยได้ครับ ถ้าเกาะไม่แตก เซเบอร์ทูธอย่ายุ่ง อย่ายุ่งเอาไวๆ อย่ายุ่ง เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้โห เกาะเหล็กนี่มีประโยชน์มากนะครับ เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขา เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย แหมบวกใหญ่เชียว เลือดผมลดไปนิดเดียวเองนะ เดี๋ยวดูสภาพชุดเกราะก่อน ก็ยังลดไม่ถึงครึ่งนะครับ เอาเป็นว่ายุคเหล็กช่วยเราได้แน่ๆ โอเค ตามนั้นถือว่าไหวแล้ว คลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปจับตัวเลยที่มันยากขึ้นกว่านี้บวก ไอตัวที่มันแข็งแกร่งกว่านี้หน่อยในการอย่างพวกคาโน่อะไรเงี้ย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ